จะปล่อยมืออ่ะจับจับไว้จะปล่อยมือ
ปล่อยมีไปปล่อยมีจะไปดับปล่อยมีเลยจะกลับไป สู้หนังเลย
ไม่ต้อง โอ้ไม่ต้องปล่อยมือจับไว้ด้วยต้องจับไว้นี่
แล้วไปโดนพี่หมอไปด้วย ได้หลังเลย
<laughs> เออจับไว้จับดีๆ
ทำดี
จับสูงสูงนะลูก
ๆไม่
จับตาม จับสูงสูงขึ้นจับสูงนี้ นี่จับอย่างนี้สูงสูงอย่างนี้ ทำสูงสูงสูงขึ้นอีก มือลูดสูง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 อย่าต่ำมือต่ำมันก็จะหัวจะกระต่ำ
แบ่ง
นี่เดี๋ยวตาตาจะบอกนี่แบบนี้ จับจับมานั่งดีๆ ปึ๊บ นั่งปั๊บนี่จับจับสูงสูงตรงนี้นี่จับตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ครับเออเอาอ่านี่ นั่น เห็นไหม เห็นไหมเห็นเฮ้ยหันเด้หันหัน จับสูงนี่จะจับสูงไม่ตกเลย อ่า จับสูงแน่นๆจะปล่อยมือนะอ่า ไม่ต้องปล่อยมือ ชี้ขาไว้แม่ขาชี้ไว้ เออฮะนะ
หลังจริงนะ
ถ้าจับสูงสูงอย่างนี้ไม่ตกเลยนี่ ไป